สวัสดีครับ มาพบกับติงลี่รถไถแรงซิ่ง RISING TRACTOR นะครับ วันนี้พามาชมการขุดโคกหนองนานะครับ ของพี่เบนซ์นะครับ ทีมงานสอพรมมาจากปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ขุดคลองไส้ไก่ครับ เพิ่งเริ่มงานได้ไม่กี่นาทีนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากครับ ดูครับ น้ำครับ พื้นที่โคกหนองนา 3 ไร่นะครับ รถขุดจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ มากินอยู่ภาคอีสานครับ งานอำเภอประโคนชัยเป็นหลักเลยครับ มาทำเมื่อเช้าทำไม่ได้ครับ น้ำครับ แฉะเละตุ้มเป๊ะเลยครับ คลองไส้ไก่ขนาดกว้าง 3 เมตรครับ ลึก 2 เมตรครับ โดยเจ้า SK200-SM เป็นรถคันแรกที่ผมได้แตะ control ข้างขวานะครับ ได้แค่ทดสอบจับครั้งแรกครับ แค่หงายกับคว่ำบุ้งกี๋นะครับ แล้วก็ยกขึ้นยกลงนะครับ control ข้างขวานะครับ แต่ข้างซ้ายก็สวิง ถ้าฝึกขับคงไม่ยากครับ เดี๋ยวรอถูกลอตเตอรี่กันครับ ต้องขอบคุณ เป็นแม่ย่านางรถคันแรกครับที่ผมได้แตะ control ครับ เกิดมาไม่เคยได้แตะครับ เมื่อวานก็นั่งเก๋งข้างในนะครับ แอร์เย็นมากครับ แต่โทรศัพท์เครื่องเก่ามันหล่นในเก๋งครับ พังครับ เลยซื้อเครื่องใหม่มาครับ เป็น vivo V21 5G ครับ เป็นรถที่หล่อครับ ค่ายโกเบโก้ครับ มันเหมาะกับวัยรุ่นครับ ชอบความเร็วครับ แต่โดยส่วนตัวผมชอบโคมัตสุครับแต่เป็นตัว PC 130ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็น่าจะเป็น SK 200ของโกเบโก้ครับ ออกแบบมาได้หล่อครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในเก๋งนะครับ
ไม่มีอารมณ์แต่งเลยดูบ่อดิ
ครับ
เห็นบ่อยัง
พามาชมในเก๋งเย็นๆครับ
เห็นบ่อยัง
เห็นลาบ
เสียเลยเนาะ
เละเลยเนาะ
ต้องแต่งใหม่นะ
ครับ
เดี๋ยวต้องให้ดินแห้งก่อนถึงจะแต่งขอบเบิร์นอย่างเดียว
ครับ
ทำเบอร์มันตรงนั้น
ไปได้
ไม่แต่งไม่ผ่านหรอก
ดูว่า
แต่ว่าถามว่าใครทำอีก
ความประหยัด เชื้อเพลิง 12.4 ลิตร
เดี๋ยวก็จะถามว่าใครทำ ฮะ
ครับ
อ๋อ
<laughs> ถ่ายคลิป เราพี่คุยเลย
ว่าถ้าว่าไม่แต่งก็ไม่สวยงานไม่ผ่านเดี๋ยว
ใช่ใช่
วนผ่านไปผ่านมาถามว่าใครทำเนี่ยไม่กล้าพูดอีก
ครับ
เมื่อวานอย่างสวยวันนี้อะไรไม่รู้
<laughs> มันธรรมชาติเราพี่เราเจอฝน
ใช่ครับหนักด้วยเมื่อคืนนะถ้าพี่ไม่มาตอยดินตัวนั้นนะ
อืม
ดินตัวนั้นเอาไม่ได้เลยเปียไอเป็นเลนเลยอะอยู่ในบ่อด้วย
กองเลยใช่ไหม ใช่ใช่
นี่เลยครับ
ขุดคลองไส้ไก่ครับ ภายใน หัวแกงครับเย็นๆครับ เย็นกว่ารถยนต์อีกอะ
มันหัวเก๋งมันเล็กไง
ครับ
รถใหม่นะยังไงมันก็ดูดีอยู่แล้ว
เนาะ
ไม่เหมือนรถเก่า
ครับ
ขับรถเก่ามาเนี่ยโอ้
ปีถึง3 ปีนี่ของเขาเลยเนาะรถใหม่
นี่เหรอ
ไม่การใช้งานครับ
ไม่เก่านะอยู่ที่การดูแล
เนาะ
ใช่เหมือนอีกคันก่อนตะเกนะ6
ไม่ คือ
7 6 5 6 ปีแล้วมั้งหมดไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
ยังดูใหม่เลยอยู่สภาพนี้เลย
ยังใหม่อ๋อ
มันอยู่ที่การดูแลกัน
ใช่ครับ
นี่ไอ้จระบุงจระบีต้องเช็ดให้หมด
ใช่
ใช่นี่คนเก่าก็ทำไว้ยังไม่มีเวลาเช็ดเลยเนี่ย
<laughs>
บอกตะแก่แล้วว่าตะแก่ยังไม่ได้เช็ดเลย
ครับ
ทำงานก่อนตะแก่บอกหนักมีตะแก่ที่ไหนต้องพูดงี้
ครั้งแรกนะครับที่นั่งบนรถขุดนะครับ
ผมไม่นั่งกันเบื่อแล้ว
control ที่ได้แต่ก็นี่ครับข้างขวาเนี่ย
นะ
<laughs> เบาวิวเลย
มันชินอย่างนี้มัน เวลาแต่งมันไม่แข็งมือ
แต่พี่ว่าค่ายไหนนะเบาแคทกับซานี่ใช่ไหม
ซันแคทไม่เบานะซันนี่อ่ะเบาซันนี่ซันวาดพวกนี้จะเบา
อ๋อ ซานี่ซันหวายครับ
มันทำมาวัดโว่ไง มันอยู่ทรงเดียวกัน
อืม อ๋อแค่มันตีโลโก้ใช่ไหม
คือมันอยู่มันทำมารูปทรงเดียวกันนะพวกไอ้ control
อ๋อ แบบอะไรเหมือนกันหมดเลย
เห็นไหมล่ะทรงมันคล้ายกันหมดเลยเนาะ
ครับใช่ ซันหวายก็เหมือนกับเลียนแบบโกเบเนาะ แต่ความนิ่มนวลไปทางวอลโว่
ใช่มันนิ่มแต่มันไม่มีแรงไงมันเหล็กมันอย่าพูดดีกว่าแล้ว
<laughs> นะ <laughs> ใช่ใช่
คือ เรารู้กันอยู่ในวงในครับ
เนาะ
เดี๋ยวโดนฟ้องขึ้นมา เรียบร้อย ก็ต้องขับแมคโครอีก
<laughs>
เก็บไปให้เสร็จในขี้เกียจกลับมาเก็บ
ครับ
คือที่ว่าเก็บไม่กลับมาทำแล้วไง
เครื่องเล่น JVC นะครับ
นี่เวลาจะเอาจากแบบไม่แบบคือไม่ต้องรูดเยอะก็ต้องมาอย่างงี้ เห็นไหม
อืมครับ
หรือว่าอย่างนี้ก็ได้เนี่ยนะเพราะว่าดูองศาเอา
เกาเกานะพี่ใช่ไหม
ก็เอาปีกเนี่ยตอนนี้เก่า
เกา
ถ้าเราอยู่ท่านี้ก็ต้องมาอย่างนี้
ครับ
เนี่ยรูปปีกรูปของเรา
แล้วเราก็ค่อยลูบทีหลังนะพี่
ใช่นี่มันแข็งนี่มันรูปมันไปเลยนะ
ครับ ขนาดไม่มีปีกนะเนี่ยเนาะ
ทำไมอ่ะ
ยังสวยเนาะ <laughs> โชว์ฝีมือเลยอะงานไม่ติดปีกอะ
มันก็ต้องประหยัดไปตามรูปแบบแล้วถ้ามีติดปีกป่านนี้เกือบเสร็จแล้วตรงเนี้ย
<laughs> ครับ
พูดออกสำเนียงใต้ปะ
ไม่นะผมว่าเหมือนอีสานนะแต่หน้าตาคนใต้ <laughs> ดูออกเลย
ไม่เอาที่ตั้งหรอมันจะได้ไม่ขยับอ่ะ
นะครับ
เดี๋ยวร่วงอีก
นี่ผมเอากระเป๋ามาแล้ว
เอามาเลยเหรอนู่นของพี่ที่ตั้งมันตั้งสบาย
<laughs> ครับ
มันก็มีดินพังมั่งเลยที่ไม่สวยอ่ะมันจะพังดิ
ใช่ครับ
จะแตกออก ขยันพูดออก
พามาชมบรรยากาศข้างนอกครับ โอ้จะไต่ขึ้นบนเลยเหรอ อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ คิดถึงบรรยากาศตอนเด็กๆนะครับมานั่งบนรถขุดนะครับ เสียงเครื่องยนต์ฮีโน่นะครับ กระหึ่มกระหึ่มนะครับ JO 5ETG นะครับ ที่สูบของมันเร็ว โอ้เป็นงานที่ผมลงทุนมากครับมานั่งบนนี้ครับ น่าจะ10-20 ปีนะครับตั้งแต่วัยเด็กครับ มาได้ feel อีกอย่างหนึ่งครับ อยากนั่งเก๋งเมื่อกี้สบายๆแอร์เย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็ร้อนๆหน่อย ปั้นคันคลองไส้ไก่ครับ ถือว่าเร็วแรงมากครับ โกเบโก้ SK200-10S อายุรถเพิ่ง 6 เดือนนะครับ แต่ชั่วโมงการทำงานผมไม่ทราบว่าเท่าไหร่ครับ ผ่านงานหินงานทุกอย่างครับ แต่มาเจองานที่ บุรีรัมย์อำเภอโพนแดงก็ เละหน่อยครับ เพราะว่าเจอฝนมาหลายวันครับ ล้วงดินครับ เปียกๆอุ้มๆ รถใหม่ครับ ดูแลรถดีๆครับ รับรองอายุรถใช้งานนานแน่นอนครับ ไม่ว่ารถขุดหรือรถไถครับ ใส่น้ำมันเครื่องอัดจารบีตามระยะเวลา จารบีนี่คือต้องอัดทุกวันครับ เป็นการยืดอายุ การใช้งานของรถไปอีกนานครับ ถ้าฝรั่งต่างชาติ เขาจะเน้นน้ำมันเครื่องกับจารบีเป็นหลักครับ ในการใช้งานรถครับ เพราะว่ารถมันใช้ แรงเยอะครับ การสึกหรอก็เกิดขึ้นได้มาก ดินบวมเลยครับ นะครับของไส้ไก่ครับ ตรงเป๊ะเลยครับ ฝีมือมากครับ พี่เบนซ์หนุ่มนราธิวาส ถ้าเมื่อคืนไม่เจอฝนตกหนักครับ งานน่าจะออกมากกว่านี้ครับ พามาชมภายในและภายนอกรถนะครับ เป็นโอแพคอนโทรลของ YN15 นะครับ ชัดเลยครับ ออกแบบมาสวยงามมากครับ เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มครับ ปั๊ม K3V สุดจัดครับ จัดจ้านมากครับ กล้องหลังไฟท้ายไม่มีครับ แค่ลดออปชั่นลดสเปคไปครับ แต่ความเร็วแรงครับ จัดเต็มครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้จัดคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกต่อไปนะครับ โทรศัพท์ใหม่ครับ ต้องถ่ายกับโทรศัพท์ใหม่รถใหม่ครับ อาจจะได้ถ่ายยาวๆครับ ถ้ามีคนติดตามยาวๆครับ อยากไลฟ์สดอยู่ครับ แต่ยังไม่ถึง 1,000 ซับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องติงลี่รถไถแรงซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม